สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงปมการขึ้นเพดานหนี้นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับที่จะมีการคุยกันวันนี้นะครับตามเวลานะครับของสหรัฐอเมริกาคืนนี้เวลาบ้านเรานะครับ ว่านะครับถ้าเกิดยังไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะระหว่างฝั่งเดโมแครตนะครับและก็รีพับลิกันนั้นเนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงนะครับกับตัวตลาดคริปโตนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก็พูดถึงเรื่องปมการขึ้นเพดานหนี้นะของสหรัฐอเมริกานะครับ ว่านะจะเกิดความเสียหายอะไรบ้างนะถ้า รัฐสภานะของสหรัฐอเมริกานะไม่อนุมัตินะให้ขยายเพดานหนี้สาธารณะให้ขึ้นนะครับก่อนวันที่1 มิถุนายนนี้นะครับแล้ว จะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนั้นเนี่ยก็จะทำให้รัฐบาลสหรัฐนะต้อง ผิดชำระหนี้นะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับเรื่อง ขยายเพดานหนี้สาธารณะนะครับซึ่งสมาชิกรัฐสภานะครับของสหรัฐจากพรรครีพับลิกันนะซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับในสภานะครับจะไม่อนุมัตินะครับให้ขยายเพดานหนี้ขึ้นไปนะครับถ้ารัฐบาลพรรคเดโมแครตนะซึ่งก็เป็นพรรคของทาง โจไบเดนนั่นเองนะครับไม่ยอมรับเงื่อนไขนะครับที่รีพับลิกันเสนอให้ปรับลดงบประมาณลงนะและ ต้องมีข้อกำหนดที่เข้มงวดยิ่งขึ้นด้วยนะครับในการให้สวัสดิการหรือให้เงินช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยทางเจเน็ตเยเลนนะซึ่งเป็น รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการเคยออกมาเตือนเหมือนกันหลายครั้งเหมือนกันนะครับเรื่อง ว่ามาตรการพิเศษนะครับที่กระทรวงการคลังดึงเงินเข้ามาใช้นะครับจะสิ้นสุดลงนะในวันที่1มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วนะครับซึ่งถ้า สภานะไม่อนุมัติขยายเพดานหนี้สาธารณะนะครับหรือระงับเพดานหนี้สาธารณะชั่วคราวนะครับ กระทรวงการคลังนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะไม่มีเงินนะสำหรับจ่ายค่าใช้จ่ายของรัฐนะและสหรัฐอเมริกาก็จะผิดชำระหนี้นะครับแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยประธานาธิบดีนะครับโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตนะครับแล้วก็ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะเควินแมคคาร์ธีเนี่ย จะเจอกันอีกครั้งนะครับในวันจันทร์นะก็คือวันนี้นะครับตามเวลา ของสหรัฐอเมริกานะเพื่อที่จะหารือเรื่องประเด็นเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากที่มีการต่อสายพูดคุยกันนะของทั้งสองนะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือช่วงที่โจไบเดนนั้นเนี่ยไปประชุม G7 ที่ฮิโรชิมานะครับที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ มีการต่อสายคุยกันนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะก็ทิศทางเป็นไปด้วยดีนะครับก็ตามรายงานนะของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ ซึ่งสสแมคคาร์ธีเองนั้นเนี่ย ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการกล่าวกับผู้สื่อข่าวนะพูดกับผู้สื่อข่าวนะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าการหารือระหว่างเขานะและก็ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเนี่ยเป็นไปในเชิงบวกนะครับในการแก้ปัญหาวิกฤต หนี้นะครับ วิกฤตหนี้ภาครัฐนะและการหารือในระดับเจ้าหน้าที่ ได้กลับมาหารือกันอีกครั้งนะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ในกรณีที่รัฐบาลสหรัฐผิดชำระหนี้นั้นเนี่ยวันนี้มาลองคุยกันหน่อยนะจากการที่ผมลองหาข้อมูลมา จากเว็บไซต์ต่างๆนะเนี่ยว่าถ้าเกิดมีการ ผิดชำระหนี้จริงนั้นเนี่ยจะมีผลเสียมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกก็เนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นทันทีนะครับ ในไตรมาสแรกนะที่มีการ ผิดชำระหนี้นั้นเนี่ยก็มีการประเมินนะครับจากแบบจำลองนะครับที่จัดทำโดยสภาที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานในสำนักงานบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนนะของสหรัฐอเมริกานะครับ แสดงให้เห็นนะว่าถ้ามีการผิดชำระหนี้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยในไตรมาสแรกนั้นเนี่ยจะเกิดสหรัฐนะครับจะเกิดเศรษฐกิจภาวะถดถอยอย่างรุนแรงเกิดขึ้นเลยนะครับและก็ข้อ2เนี่ยก็คือจะไม่มีเงินจ่ายสวัสดิการสังคมนะครับให้กับชาวอเมริกันนะก็จะมีความเดือดร้อนตรงนั้นเกิดขึ้นนะครับข้อ3นะครับความน่าเชื่อถือลดลงนะต้นทุนการกู้เงินของรัฐ ก็จะสูงขึ้นด้วยนะจริงๆ ตรงนี้เนี่ย ผมก็เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ เรื่องของตัว credit spread นะเส้นสีแดงตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเส้นสีแดงเนี่ยมีเทรนนะที่วิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงที่เป็นrecession นะครับช่วงสี พื้นที่สีเทาตรงนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปสู่ช่วงนั้นเนี่ยตาม ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับทุกครั้งที่อยู่ในช่วง recession นั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสินทรัพย์เสี่ยงนะตัว S&P 500 นะครับที่ผม ในเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นั้นเนี่ยก็จะย่อต่ำลงนะครับรวมถึงตัว Bitcoin นะเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ Bitcoin เคย ผ่านเรื่องของ recession มาเนี่ยนั้นเนี่ยแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือช่วงประมาณปี 2020 ก็ทำให้ Bitcoin เนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จริงๆเรื่องของการกู้เงินนั้นเนี่ยธนาคารนะของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการเข้มงวดมากขึ้นนะครับตาม indicator เส้นสีเหลืองตรงนี้นะเป็น indicator นะครับที่ทางเฟดนั้นเนี่ยเข้าไปสำรวจนะครับเรื่องของ มาตรฐานนะครับหรือว่าความเข้มงวดนะที่ จะมีการปล่อยเงินนะครับให้กับ ธุรกิจต่างๆเนี่ยก็มีความ เข้มงวดเพิ่มมากขึ้นนะจะสังเกตเห็นว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยพุ่งขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งนะครับที่เส้นสีเหลืองพุ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยก็จะเกิดนะครับช่วง recession เกิดขึ้นนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็อยู่ในจุดที่สูงเหมือนกันนะครับเส้นสีเหลืองนะครับ นั่นก็เป็นอีกผลกระทบหนึ่งนะอีกผลกระทบหนึ่งนะครับที่ คนอเมริกันต้องเจอเนี่ยก็คือคนอเมริกันนั้นเนี่ยอาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับเงินกู้ที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่านะครับตัวอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับดอกเบี้ยบัตรเครดิตพวกนี้เนี่ยมักก็จะขึ้นอยู่กับอัตราผลตอบแทนนะครับของพันธบัตรรัฐบาลนะครับของพันธบัตรกระทรวงการคลังนะครับดังนั้นค่าใช้จ่ายในการกู้ยืมเงินนะครับและการชำระหนี้ของภาคเอกชนและครัวเรือนนั้นเนี่ยก็จะ มีต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่5เนี่ยก็คือตลาดทุนนะตัว หุ้นนะครับ S&P 500เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะ ร่วงต่ำลงมาได้นะครับถ้าเกิดสหรัฐผิดชำระหนี้นะครับซึ่ง มันเคยมีมาแล้วนะจากกรณีตัวอย่างนะครับซึ่งครั้งสุดท้ายนะครับที่สหรัฐอเมริกา วิดนะครับเรียกว่าวิดผิดชำระหนี้แล้วกันนะครับเกิดขึ้นนะเมื่อปี 2011 นะครับ ซึ่งเป็นยุคที่มีประธานาธิบดีนะครับมาจากพรรคเดโมแครตนะเหมือนตอนนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็พรรครีพับลิกันเนี่ยก็ครองเสียงข้างมากในสภาล่างนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ย ถึงแม้นะว่าสหรัฐเนี่ยจะรอดจากการผิดชำระหนี้ไปได้อย่างหวุดหวิดนะแต่ก็ทำให้ เศรษฐกิจนะครับก็สหรัฐเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะก็เรียกว่าเจอกับแรงกระแทกที่หนักเหมือนกันนะครับทั้งการถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือนะและมีการเทขายหุ้นเยอะเหมือนกันนะก็คือช่วงนี้นะปี 2011 นะครับจะสังเกตว่าตอนนั้นตลาดหุ้นนะครับก็ย่อต่ำลงมาประมาณสัก เกือบ 22% เหมือนกันนะในช่วง ที่ มีความเสี่ยงมากๆนะหวุดหวิดนะที่จะมีการผิดชำระหนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้เองเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเหมือนกันนะก็ต้องมาดูกันนะว่าในการคุยกันนะครับ วันนี้คืนนี้นะของทาง โจไบเดนนะแล้วก็ทางแมคคาร์ธีนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะเพราะมี deadline อยู่ถึงแค่วันที่ 1 มิถุนายนนี้นะ1 มิถุนายนนี้นะตามที่ทางเจเน็ตเยเลนนะครับทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการเตือนออกมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าคุยกันไม่จบเนี่ยก็ มีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะเห็นนะตัว S&P 500 เนี่ยจะย่อต่ำลงมาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูตัว S&P 500 เนี่ยก็เรียกว่ายังวิ่งชนอยู่นะครับวิ่งชนอยู่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการวิ่งชนอยู่ที่เส้น trend line ตรงนี้นะครับแต่ก็มีการ ทะลุนะครับเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ในส่วนของตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยจริงๆ pattern ก็คล้ายๆกับตัว S&P 500 เหมือนกันนะครับ เรียกว่าวิ่งชนนะครับตั้งแต่ all time high ตรงนี้นั้นเนี่ยวิ่งชนจากเส้น trend line ตรงนี้นะครับ สามารถที่ทะลุนะครับเส้น trend line ตรงนี้ขึ้นไปได้นะก็คือช่วงประมาณเดือน มีนาคมนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าหัวนั้นเนี่ยจะปักลงมานะครับแล้วก็ดูเทียบกับตัว indicator ตัว MACD นั้นเนี่ยดูเหมือนกำลังจะตัดเส้นสีน้ำเงินกำลังจะตัดลงนะครับกับเส้นสีส้มนะครับเป็น bearish cross นะซึ่งทุกครั้งที่ตัดลงเนี่ยก็ ดูเหมือนว่านะครับตัว Bitcoin นะครับก็จะย่อต่ำลงนะ Bitcoin ย่อต่ำลงแน่นอนส่งผลกระทบไปที่ altcoin ด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับคืนนี้นะครับแล้วว่าจะมีผลการคุยกันออกมาแล้วเนี่ยจะตกลงกันได้หรือเปล่านะครับหรือจะยังยืดเยื้อกันต่อไปนะครับส่วนภาพรวมและของตลาดคริปโตนะครับตัว Bitcoin Fear Greed Index นะยังอยู่ที่ ค่า Neutral อยู่นะครับ ย่อต่ำลงมาจากเมื่อวานย่อต่ำลงมาจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ย่อต่ำลงมาจากเดือนที่แล้วด้วยนะครับ ตัวตลาดคริปโตนะครับโดยภาพรวมเนี่ย total market cap ก็ยังยืนอยู่เหนือ1ล้านล้านเหรียญอยู่นะ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 26,000 ปลายๆนะ26,000 27,000 ตรงนี้นะ Ethereum อยู่ที่ประมาณ 18,000 นะครับจริงๆในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็ เป็น sideway นะโดยส่วนใหญ่นะครับทั้งตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ก็เป็น sideway นะครับ7วันที่ผ่านมาก็ ยังไม่ได้มีอะไรที่วิ่งขึ้นมาอย่าง มีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นักนะเลข2หลักในรอบ7วันที่ผ่านมาก็มีตัว Tron นะขึ้นมาประมาณสัก 11% นะครับ Cardano เองนะ ก็เป็น sideway อยู่นะครับตั้งแต่ในรอบ7วันที่ผ่านมานะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ